แกงใส่ปลาโคเนาะพ่อพี่น้อง
มีปลาคอ <laughs> คอแกง
มึงนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ
นี่
อืม
แบบนี้มันจะแซ่บ
งามแบบนี้เนาะ เฮ้ยไปจังไรบัดนี่ ไปจังไร ฮะโตเอาพี่น้องเอ้ย เอ้ยไปใช้ไปใช้ ไปใช้นะ
นี่มาเอาแกง
เอาหมูแดง เอาหมูแดงแบบไหนเอ้ย
เอาน้ำนี่นะ
เออเอาน้ำแบบไหนหมูแดงน้ำเจ้านี้
โดยโดย
เออหมูแดงบ่นี่นะ เอาน้องพ่อพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเพิ่นเฮ็ดไปสั่งได้นี่ โอ้น้ำค่ำบ่
ทำเนี่ย
น้ำค่ำพี่น้องเอ้ย ปอโตเนาะ
พูดน้ำสาง
อืมอืมอืม
นี่เอื้อยเสียออก
โอ้ เอาบักลาอีลาสบายดีดู เออ เออสบายดีเด้อเด้อเนาะ อ่าอ่า ปาโต มาเฮือนไอออสพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ สิเอาไปให้หยังเอ้ยนี่
มาแสนคนนี้แหละ
โอ้ ไข่หมูแดงนี่ ปา โตพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่เนาะ แกงใส่ปลาโคเนาะพ่อพี่น้อง
มีปลาคอ <laughs> คอแกง
เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ
นี่
โอ้ใช่ใช่ใช่
พี่น้องเอ้ยพี่น้อง
เออโต ให้เมมันได้เสยเอ้ย เมมันเกิดออกแล้วบ่
แม่ออกแล้วเอ้ยเห็ดนี่เลย
เออ
ลองเบิ่ง นี่
เออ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 
แม่เลย
อืม
ละ
ฮึบอ่า อันนี้มันเป็นน้ำปลาเนาะนี่เนาะ
มีป่าตรงนี้ฮะน้ำฝนตกมาเมื่อนั้นทันเด้
แม่นบ่
โดย
เออ
บ่ได้มีป่าเลยนี่
บ่มีปลาบ่ ปลา
น้ำฝนตกกันเด้เมื่อนั้น
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะไข่มดแดงเอ้าสิลายไข่นี่มันแล้วเอ้ย
เฮ็ดหยังบ่
ฮะ
แซ่บดอก
บ่แซ่บบ่
ไข่น้อยบ่แซ่บ
เอาแล้วว่าคักอยู่ได้อีนี่ได้ บ่คักบ่ เออต้องเอาไข่ใหญ่ๆมันนะ โอ้ปลาซิวก็มีเอ้ยปลาซิวก็มี เออในน้ำมีปลาดีนี่เนาะ อืมโต พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี อ่าเบิดสุขุคนหมูแดงกับครบปัดเนาะ <laughs> อ่า อยู่บ้านกุดบอนเมืองจำฟอนแขวงสะบันเขตว่าเมืองกุดบอนเนาะ
บ้าน
ม่วงไข่อ่าพี่น้องเอ้ย
บ้านม่วงไข่
โหมันก็เลื่อยปลาแล้วนี่เนาะพุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่น ปลาตอดกินจุบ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 อยู่เนาะ ปา
จักก็บอกว่าเอ้ยว่าคันมาหาโทรมาเด้อ
โต โอ้บ่จิตเองก็บ่ฮู้เลยพูนเข้าไปบ้านกุดบอนพู้นเนาะ
เพื่อนไผ
อ่าจักนำบ่แซนเพิ่นคิดว่าไปหานั่น ก็เลยไปก่อนเด้อเพิ่นว่าบ่แม่นได้ว่าซั่น มาเฮือนไอ้ออดว่าซั่น อ
อืมื
มกำลังอ่าไข่มดแดงพี่น้องนี่เด้
ไข่มดแดงพี่น้องเอ้
เลือกเลือกเลือกขี้เหงื่อบ่
ย โดย
อ๋อตัว
น้อยฮะ
อืมตัวหมูแดง
แดงครบเห็น
คักดี โอ้ตัว มึงนี่พี่น้อง ไปตัวเอาสมปีสมพันธุ์บัดนี้
<laughs> นี่โลดแดงครบเจ็บ้จ้า
โอ หมูแดงเอ้ยเอ้ยโอ้โหโจ้ยโคขี้แหะเอ้ยเอ้ย
ยามันครบเลย
อืม
นี่นาง
อืมอืมอืม
โทรบอกเด้อดู
เอ
กินนี่ก็บ่โทรงามเลยกินนี่ก็ได้
อ บ่เซียนเพิ่นเอาหยังมาให้เอ้ยมื้อนี้
เอา ปลากระป๋องไข่
อืม ไข่พร้อม
เลย
เออ
มาม่าพ่อ
อ่าห้านของบ่จิตเองนี่แหละ
อ่าพอจิตเปิดห้านแล้ว
อ่า
จิตพัฒนาแล้ว
เปิดห้านแล้ว เฮ้ยเนาะ เพิ่นผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอุดหนุนโอ้ยมีเป้งเอ้ย สิหลายเด้
ยายเห็นยังอ่ะ
เอาเนาะเฮาบ่ได้ค่อยได้กินเด้
นั่นแหละว่าโทรมา
อืม
แล้วแล้ว
อ้ายพี่น้องเอ้ย มีเป้งมันนี่เด้นี่เด้นี่เด้ ฮึบนี่เด้พี่น้อง
เป็นยังกินลองมึง
เอากินเนี่ย อ่า
นี
อื่ ม
แบบนี้จะแซ่บ
งามแบบนี้เนาะ
งาม
อืม
เลยเห็ดเห็ดบ่เห็ดออกมาเลยตัวน้อยๆนี่ เลยบ่เอาได้น้อยๆนี่
อื
บ่งาม
ม คักได้พี่น้องเนาะเป็น หูยมึงเนี่ยไม่เป้ง <laughs> ไปเบิดพี่น้องไอ้พุ่นเนาะ สิหลายได้เอ่ยเอ้ย
ดู
ไข่ปลายขึ้นมาไข่ปลายเนาะ
เลย
โอ้ยน้อง แต่ไปกับทางน้องมีนา น้องมีนาเพิ่นอยากทิ่มได้ บ่ให้ทิ่มได้พุ่นแต่ว่าคือทั้งเอ้ยจิ้วจิ้วจิ้วไปเลยไอ้นี่
เห็ดจิวจิวแล้วเลย
เออ เอาแต่หน่วย
อาจจะหน่วยตึงๆเขางามบ่เนี่ย
เนาะมึงเนี่ย อืมคักเลยแล้วล่ะบ่เอ้ย
ไปไป
แล้วเลย
แล้วแล้ว
ป้าพี่น้องเนาะมึงเนี่ยอุ้ย
งามบ่พี่น้องเอ
งาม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 
้ย
โอ
เออเออเอ้อเออ
ย ตกเลยพี่น้อง <laughs> เออเอาเอาเอา
ไม่ละ
ฮ่าโตพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนน้องพ่อพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจิตอุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคย ไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งว่า บ่าวเสนเพิ่นมีหยังแน่มื้อนี้ก็ได้เครื่องของที่ว่าอุดหนุนห้านบ่าวจิตนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็คือว่าเนาะอ่ายินดีนำอ่าที่ว่ามีทางผู้รักผู้ใหญ่ อ่าผู้ที่ว่าเพิ่นอุดหนุนเนาะอ่าเพิ่นช่วยนะ อ่าแต่ว่าบางผู้บางคนเพิ่นก็อ้อยอยู่ว่าซั่น อ่าอุดหนุนบ่ช่างบ่ซั่นนะ
เฮ็ดได้บ่คิดเฮ็ดได้
ไปซื้อ ไปซื้ออันน่ะอ่าอุดหนุนคนบ่มีพุ่นว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาเนาะ
โดยอุดหนุนเขาเอื้อยบ่มีนี่
อ่า คันเฮาสิไปซื้ออยู่ห้านอื่นก็
ซื้อคือเก่า
อ่าซื้อคือเก่าเนาะ อ่าบัดนี้ก็ พอดีเลยนะ เพราะว่า เพิ่นมาซื้อห้านเฮาก็บ่จิตเองก็ได้ก็บ่ได้หลายหรอกแต่ว่ากำไรเล็กๆน้อยๆเนาะอ่าคันสิคิดว่าไปซื้อห้านอื่นก็
เสียเงินคือเก่า
นี่ใดก็ต้องได้เสียเงินคือเก่าหั้นนะอ่า ก็เลยมาอุดหนุนก็ อ่านำบ่จิตก็คือเว้าแน่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าช่วยเหลืออ่ากันไป คนละเล็กคนละน้อยเนาะเอ้ย โอ้ยเอ้ยจักนี่ไดนี่ เนาะข้อทิ่มเลยเลยเอ้ยนี่เนาะออกมาแล้วไข่ปลายมันมาเสียเอ้ย ไข่ปลายออกมาแล้ว เลือกแต่ไข่งามๆให้ <laughs> เนาะไม่ปรุงไม่เป้งออกมาเลย เออเอาเอ้ยขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะ เพิ่นก็อยากให้ตัวมันงามๆมาแหละ อ่า โดยโดยเอาไอ้สบายดีได้เด้อสบายดี มาแต่ไสกินนี่
มาแต่ เฮ็ดสวน
ปลูกมัน
จะว่าไกลดีบ่
ปลูกมัน นี่เด้สวนผักนี่มองเขาไปเบิ่งปีกายนี่เด้
ขายรถเปอร์เซ็นต์
บ่ได้ยินบ่อันเสียงบีบแตรนะ
นึกว่ารถไฟนี่แล้วบ่จักว่า
ปานมันมานั่งเป็นชั่วโมงเนาะ
บ่
แม่น
ได้ยินแต่น้องน้อยแล้วว่าเพราะรถลังเข้าเฮือนเฮาได้ว่ะ
อืม
เบ่าแชนบ่จักว่ะ
อาหารเนาะ
มาเลย
โอ้ยเพิ่นมาเพิ่นก็เพิ่นเอิ้นแล้วว่าว่ะ
เออ
อืม
ก็คุดคู่มันเสืออยู่เลยเนาะ
เชื่อได้ไหนเด้อมาเจอกันเนาะ
เออ
เออให้เสียงเลย
เอาเอาเอาบ่แซนสบายดี
โดยโดยสบายดีเด้อสบายดี
นะ
เอาใช้ถุงติถุงยาง
พี่น้องเอ้ย
มีบ่ถุงยางมีบ่
เอาด้วยถุงยางไว้
เรื่องของยางนี่ดิ
เออเออ
พอดีเลยนี่
ใช่
เอ
ของ
อ๋
อ
นั้นเป็นไงออกซะ
อ
มาใช้
หักแท้นี่เนาะ
เอาเอาเอาพี่น้องมึงเนี่ย
หักเลยหักเลย
เป็นไข่ ไข่ตึงๆเลย
โอ้
มึงเนี่ย จังหั่งเลยนี่
แย่ไปเรื่อยๆ
หลังหั่งหั่งหั่งหน่อยๆ
เนี่ยไปเรื่อย
เออ แลเจ้าของ มีได้กินอยู่บ่มื้อนี้
มีมี
เจ้าของไม่กินก็บ่กินได้นี่เจ้าของบ่อยากแบบนี้
เออ เอ
มันกินตลอดทั้งหมดแดง
อสิเอามาเอาแม่นให้หยังซะนี่
ผู้อื่นมาก็ให้ผู้อื่น
จะเอาไปขาย
เออไปขายแม่นบ่
อืมไปขาย
เออ
เจ้าของก็บ่กินดอก
อืม
อืม
โอ
ใส่น้ำกันเด้อบ่จิต
้ เออบ่ยากบ่ยากเนาะ
อยากให้แล้วบ่จิต
อืม อยากให้ว่าซั่น
แม่น แต่ว่าคันคือว่าคันคือว่าเฮาบ่มา
อืม
เอามาไปจ้ะ
ที่กับเพิ่นก็สิเอาไว้แจกลูกเต้ากินหรือว่าขายนั่นแหละพี่น้องเนาะเอามาที่เพิ่นก็อนุมาที่นึงแล้วเพิ่นอยากให้น้ำใจเพิ่น
ขาย อืมอืม
นี่นะ
น้ำใจ
นี่พี่น้องเอ้ยไข่มดแดง
<laughs> เอาบ่เสียนรับเอารับเอา
โดยโดยเอาเข้าใจได้เลยเนาะ
ขอบมุกขอบใจหลายๆปา
โอ้โธ่
โต
เดี๋ยวแรงตึบเลยข่อยจิได้นี่นะ
อืม
เออ
โอ้ข่อยสิได้ไข่แล้วเพิ่นเอื้อยเพิ่นเอาออกจากเบิดเนาะ
ของแน่ ของไปร่อนใส่นี่เดี๋ยวมันก็ออกมาแล้วไข่หน่อยมันเนาะ
ทั้งแม่ปิ้ง ทั้งไข่ โอ้มันก็
บ่จิต
เพิ่นจะเพิ่นจะ
ฮะ
ขันมาเชิดหน้าหาโทรเอ้ยไปหาเอิ้นเอ้ยออดเด้อเด้อสิ
โทรบ่ เออ บ่เชนเบอร์เรายังเห็นอยู่ยังจื้ออยู่บ่
โอ้ยข่อยลืมไปแล้ว
เนาะ
ลืมไปแล้วว่ะ
บ่ค่อยได้นั่นพี่น้องเนาะมันบ่บ่
มันหลายเลยเอ่ยนะหลายเบอร์
เพราะว่าเฮา
เบอร์บ่อันนั้น
หลายคน
โทรเฮาบ่ได้
เบอร์พอน้องนนท์เขายังได้เขาบ่กล้าเขาบ่กล้ารบกวนเพิ่นเพิ่นบ่มา
เอา
เบอร์พอน้องนนท์มี
พอมีได้เบอร์นะพอ
เขียนเข้าไปช่องเบาแสนบ้านเฮา
โทรศัพท์ได้ยังไง
มันบ่มีโทรศัพท์ติ
บ่ โทรศัพท์เบิ่งนี่บ่ได้มีบ่
มีกดปุ่ม
บ่มี กดปุ่ม
เออเฉพาะจังเบิ่งบ่ได้ซะเนาะ
มีแต่กดปุ่ม
โดย
โอ้ยเนาะ
อืม
อืมแต่ว่าบ่ได้มีโทรศัพท์แบบเบิ่งหันเบิ่งนี่คือกับเจ้าเลย
บ่มีบ่มี
บ่มี
อืมมันก็ตาม
นั่นแหละเอื้อยเป็นคนที่ทุกข์ที่ยากนะบ่มีหยัง
มันก็ตามอันน่ะโลกโซเชียลบ่ทันเด้เนาะ
แม่แม่ก็เลยบ่ฮู้
โดยโดย
เออ
ก็เลยบ่ฮู้นะ
บ่ฮู้ทันโลกปานใดพี่น้องเนาะ
เออ
เออโอ้
มีแต่โทรศัพท์กดกดปุ่ม
ย
โดย
นั่นแหละ
ใช่ใช่กดโทรศัพท์กดปุ่มมันก็ซำอยู่ภูเขาไปแล้วพี่น้องเนาะ
นั่นแหละบ่ใช่ได้เป็น เอ้ยนกยูงบ่ ท่านเอ
โดยที่ว่าไปซื้อเครื่องให้เจ้าเช่านี่เด้
อ เออ
นั่นแหละว่าจิตเอ้ย
ก็
มาซื้อมาให้ทั้งไอ้เพิ่น
โดย
เอ่อกลับมาเยี่ยมมายามเบิ่งเด้อนั่นแหละเนาะ
โดย
อันลูกชายอันนั้นน้อยยังว่าว่า
มาเยี่ยมเนาะ
พูดกินแล้ว
เอื้อย เอื้อยเอื้อยใช้แม่เฮ็ดเฮ็ดอันนั้น ใบสมโนครอบครัวก็บอกเอื้อยน้องยุงเอื้อยน้องยุงบ่ขึ้นสงสารเฮาบ่คิดฮอดเลยได้
เอ้
ว่าเมื่อคืนนี่จมหาเมื่อคืนนี่
ย
เบิ่งนี่กิน
จมหาติผู้ใดจมหาเอ้ยนกยูงนะ
เนาะ เนาะ เจ้าเพิ่นผ่านฮะเจ้าเพิ่นผ่านเห็นมาจักเนาะเนาะว่าจิเนาะ
มานี่มานี่มานี่เออฮะ
เอาพี่หาม
เจ้าเพิ่นผ่านเห็นเฮาบ่จักเมื่อคืนนี่ว่ะ
เจ้าแม่นมาจักเนาะ
เนาะคือว่าคิวแท้เนาะ
เพิ่นไล่มาได้
เอ
ภายในแม่อันนั้นแม่พี่พี่หยังอัน
อ
เออพี่ร่มปิมอ่า
พี่ลม แม่พี่ลมเปียมคงก็เฮ็ดเฮือนเนี่ย
แม่พี่ลมเปรมพงษ์
อ่า
แม่ เพิ่นไล่หมดเมื่อคืนนี่
โอ้เนาะ
จ้าถูกมาในเด้ออ้ายแสนก็มาในเด้อว่ากินฮอดเลยได้เมื่อคืนนี่จมหา
เออ มาพี่มาพี่เจ้านั่น
มาพี่ลูก
เจ้าบ่จมหานะฮะ
จมหาเมื่อคืนนี่
บอกคนแม่โดย
เออ
ไว้ลูก
กินหลาย
<laughs> จงไว้ให้น้องนำหน่อยเด้อ
ให้น้องได้มั้ย
เอากล้าสบายดีก่อนไหม
สบายดีลูก
อืม จมหาทั้งอนาผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นพร้อมเลยเนาะ
โดย
เออ
บอกคนได้ไหม
บอกสิลูก
มาที่ย่านยังบ่บ่ได้
ไปจมหาบ่มบ่มให้น้องแน่ให้น้องน้อยนี่นี่
ว่าอืม บัดเพิ่นมาแล้วบ่ย่านเพิ่น
โดยโดยแต่เข้าเข้ากินเฮ็ดจังไดเอ่ยเดี๋ยวนี้
เพื่อบ่มีข้าวกินเลยไปหานี่เลยไปหารับจ้างนี่แหละ
หาซื้อ
เออ
ไปไม่นี่หาทางหมูแดง
หารับจ้าง
เมียก็ไปทางหมูแดงเออไปรับจ้างพอได้ชื่อเขาที่นั่น
พอได้ซื้อข้าวกินเอื้อยบ่มีข้าวกิน
อื ม อ๋อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
นี่ก็เฮ็ด ชวนไปให้เมียไปหาเมียหมูแดง ช่วงเช้า
เฮ็ดสวนเนาะหาแหย่ไข่มดดงมดแดงนำเนาะ อืมอืมอืม เอาก็
เสื้อผ้าก็กองไว้
<laughs>
มีน้ำสางอยู่นี่หามี
เออน้ำช้างนี่คือ ตั้งแต่ไรมานี่เนาะ
นะ
แม่น
โดย
คักกะดินี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นบ่อนที่แบบ น้ำคำ
น้ำคำ
อืม
ช้างใหญ่ก็อยู่ข้างมือนั่น มอง
ไอ้ละ
บ่จิตไปเก็บผักเม็ดว่างั้นเด้
อืมอืมอืม แถวนี้นี่มี
มีน้ำ
น้ำเบิดแถวนี้เนาะ อยู่นู่นก็มีน้ำ
คุณลงไป คุณลงไปประมาณเม็ดเดียวกับห้อน้ำเนี่ยบ่จิต
เนาะคักกะดิพี่น้องเอ้ย
มาอยู่ทางกลางบ้านนี่ตั้งแต่ห้าหกเมตรยังบ่มีน้ำเลย
เอาเที่ยอยู่ใกล้กันเนาะ
เออ มันเป็นน้ำมันมีอันนั้นบ่
บ่อันนี้คือสูงอยู่เนาะ
อันนี้สูงมันมีน้ำอยู่มันอยู่ลุ่มมัน
เออแปลกอยู่เลย
บ่มีน้ำ
มันอยู่ใกล้กกไม้บ่
ทางนั้นนะยางไปกลางคืนเนี่ยฮ้อนบวดบวดด้วยนะ
จังว่า ยังแปลก
ไม่ยัง
น้ำน้ำอายน้ำขึ้นมานี่
มันห้อง
ทันทีก็อยู่เทิงเลยมัน
มันฮ้อน
ฮ้อน
อ๋อแบบว่า
บ่มีน้ำอยู่ลุ่มมีน้ำ
อยู่นี่แสดงว่าอยู่นี่มีน้ำหลายสายน้ำแห้งอย่างนี้นะ
เออ
โดย
อันยางกลางคืนนี่จะมัน มันแบบว่าน้ำคือฮ้อน
ไอไอไอวุดวุดวุดขึ้นมาเลยนะบ่จิตไอ
อายน้ำมันขึ้นทางมากขึ้น
เออ
น้ำมันนะ
ประมาณหกเจ็ดโมงนี่แหละยังฮ้อนอายตรวจ
อืม
เออเนาะในนี่ก็เป็นพี่น้อง
แสดงว่าบ่ก็เป็นบางพื้นที่คือว่าแหละเนาะ
แม่น
ไปทางพุ่นก็บ่มีน้ำนี่นะพุ่น
แบบเขาสิว่าแล้วก็สายน้ำนะบ่จิต
เออ
สายน้ำมันผ่านตลอดเลย
สายน้ำผ่านเด้นี่เนาะเห็นบ่เขียวไปเบิดแถวนี้เนาะ
โดย
มันก็เนี่ยไปทุ่งไร่ทุ่งนาก็มันสิคือยามแล้งเนาะ
เขียวไปเบิดเนาะ
เดี๋ยว
โดย
ไปเลย
อืม
มันชุ่มเด้
เออพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้ก็ถือว่าได้ของกินหลายเติบแล้วมื้อนี้เนาะ
โดย
โดย
คือสินานเบิดเติบหนึง
โดย
อ่าก็ดีใจนำมื้อนี้เนาะที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะอ่าเพิ่นได้อ่าซื้อเครื่องซื้อของมา
โดย
โดย
อ่าให้เนาะ
ที่มันอยู่พี่หลังที่นี่ยังบ่เห็น
เอ อเอาเอาเอาดีใจนำ
โดยโดย
คือว่าจังไดเฮ็ดสำมะโนครัวแม่นบ่แล้วแหละแม่นบ่
โดยแล้วแล้ว
โดย
อ่าๆ
แล้วแล้ว
สิเข้าโรงเรียน
โดย
ปีหน้าบ่เข้า
ปีหน้านี่แหละแต่เป็นเขา
ปีนี้เข้าบ่ทัน
เขาบ่ทันเด้
ทัน
เออ
บ่ทัน
น้องหลาผู้นี้นะมาตั้งแต่น้อยๆเนาะ
โดย
จนใหญ่แหละยังบ่ได้ปากน้ำบ่าวเลยเนาะ
ย่านขนาดบ่แสนทำกินยังให้
ให้บ่ ให้เฮ็ดไปซังเนาะอ่า กำลังสิเป็นผู้ว่าผู้สาวบัดให้เนาะกำลังสิเป็นผู้บ่าวได้นี่เนาะ
อืม
แขวออกไปแล้ว
บ่ย้านผู้นั้นบ่ย้านดอกผู้นั้นเนาะแม่นบ่
บ่ย่าน
อ่าผู้เป็นอ้ายกกไปทางไหนก็เด่น
ไปเข้าหาแหย่บ่แดงบ่
เออ อยู่นำกันเบิดคู่คนเดี๋ยวนี้
โดย
โดย
สามคนเนาะแม่นบ่
สามคน
ลูกสามคน
ลูกสามคน
โดย
อ่าห้าคนเนาะที่ว่าอยู่นี่
ห้าคน
จักปีเดียวก็เดี๋ยวนี้ผู้กกนะ
บ่แม่นสิบเจ็ด
อืม
เจ็ดปี
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีนี่ก็อ่าอยากใหญ่ๆแล้วเนาะ
โดย
อ่าใหญ่แล้ว แต่ว่าคือ เฮาหาเงินหาคำเดี๋ยวนี้มีแต่หาของป่า
โดย
อ่าไป อ่าขาย
โดยเจอกันหน่อไม้
ซื้อข้าวซื้อน้ำ
หาหน่อไม้เงี้ยบ่ได้
อืม ยังจักโลซะเอ้ยข้าวเดี๋ยวนี้
เขาเอ่ยบ่มีแล้ว
บ่มีเลย
โดย
เออ เออโต บ่แดงสิมีกินอยู่บ่บ่แดงนี่เหรอ
นี่แต่เงินบ่แสนให้นี่ก็พอดีได้ซื้อ
มี
เท่าไรเปอร์เซ็นต์เพิ่นให้
น่าแสนหนึ่ง
เอ อ
เงินได้ซื้อเครื่องอะไรบ่จิ
เออเงินที่ว่าทางเอื้อยเพิ่นหันบ่
แม่น
อืมพอดีเลยเนาะ
โดยโดย
อ่าพอดีได้ไปซื้อข้าวแสนหนึ่งได้จักโลเอ้ย
มันโลเท่าไหร่บ่
เออโล
โลสิบกว่าพันพุ่นได้แม่นบ่
โลสิบห้า
สิบห้าสิบสี่บ่
สิบหก
เออก็ถือว่าได้อยู่เนาะได้อยู่ได้อยู่ ก็ หาเบิดจักมื้อแล้วเอ้ยข้าวน่ะ
อืมหลายมือเติบเลยได้
เบิดหลายมื้อแล้ว
เลย
กินนี่ได้ซะ
เอื้อยไป
หากินไปนี่หาแหย่แดงมันแดงไปขายพอได้ซื้อกินไปสิเด้อ
เออคันบ่มีของก็บ่ได้กินติ
เรา
เออพี่น้องเอ้ย
ไหลเอา
อ่าโตอีหล่าแล้วจะเฮ็ดหยังซอยแม่ฮะ
อืม เวลาปลูกมัน
อืมปลูกเป็นอยู่บ่นี่ฮะ
เอาน้ำแดง
อืม บักหำได้ซะฮะปลูกเป็นอยู่บ่มันน่ะ
บอกบอกว่าบอกว่าจิต
บ่เป็น เอ่อเฮียนเด้อ อ่าสู้ๆซอยพ่อแต่ผู้เป็นนายเพิ่นช่วยอยู่แล้วว่ะ
ช่วยอยู่
โดย
อืม หาแหย่ไข่มดแดง
หาแย่
<laughs>
ทำแดง
แนวใดช่วยกันได้เนาะ
โดย
อ่าช่วยกันได้ก็ช่วยพี่น้องเพราะว่า ครอบครัวเรามันบ่มีเด้ซะ
โดย
อ่าเข้าปีปีปีที่แล้วนี่เฮ็ดอยู่บ่เฮ็ดนาช่วยเขาเจ้าอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ดเออไปเฮ็ดอยู่ไปเฮ็ดรับจ้าง
เพิ่นให้เท่าใดน่ะ
เขาชิดชอบน้อยๆนะเขาแบบเขาแบบชอบน้อยๆนะ
ประมาณเขาสิบสอบสิบห้าสอบ จับมัน
อืม โอ้โดยโดยไก่เฮาเดี๋ยวนี้ได้สามีจักโตไก่เดี๋ยวนี้
นี่
นี่แหละมันไกลเท่านี้เลยสองโต
บ่อืม ยันว่าสิดอกเนาะอยู่แคมปุงแคมป่า
สมพร
ไก่หาโต
ฮะ
สมพร
ชนพรกิน
เอามีบ่
สมพรเฮ็ดมีมันออกมาหากินเลยเลย
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็บ่อยู่แล้วนี่เนาะ
บางเทื่อก็เห็นมากิน
โดย
มีเห็นอีก
มี
เออมันแคมดงเนาะ
โดย มันมาที่กินแต่ของผู้เดียวมันกินไปทั่วหมดเลย เห็น
เออ โอ้ก็แคมป่าแคมดงนี่ก็บ่ดีปานใดนี่เนาะมันแพ้สัตว์เลี้ยงเนาะ
โดย
อืม อ๋อๆๆจังใดก็ อ่าสู้ๆเนาะ
โดย
เฮ็ดอยู่แถวนี้นี่เสียอ้ายบ่ได้บ่แม่นเดินเฮาบ่
เดินเพิ่น
เดินเปิดมันเอง
เดินเพิ่นบ่ ยันวะเนาะ
อายุซื่อๆแหละ
มีแต่หาอยู่นี่ก็หม่องนั่นแหละหม่องปลูกมันปลูกเงินแต่คันดูทางไปพุ่นล่ะ
อืม
เขามีเหือมีแห้งแล้วทาง คนดูนะ
ว่าบ่ได้เพิ่นก็อาศัยแบบว่ามันเป็นเดินหน้าเพิ่นเลยเนาะ
ที่มันเป็นดง
โดย
เออ หลายเติบบ่
ตาย
ปลูกหลายเติบแล้วว่ะเออเป็นของเฮานะว่าบัดนี้คำปลูกนะ
นั่นน่ะบอก
เป็นของเฮา
มันน่ะเป็นของเฮาแหละดินก็บ่เป็นของเพิ่นเลย
แต่ดินน่ะเป็นของเพิ่นนั่นแหละดิน
ก็เพิ่นมาเฮ็ดก็บ่บ่บ่ได้เฮ็ดเนาะ
เออบ่ได้เฮ็ดแล้วเพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ด
คือคือดินเจ้าของยังบ่ได้มีบ่เด่น
บ่มี
เออมีแต่ว่าให้เพิ่นเพิ่นให้อยู่ซื่อเนาะ
อยู่ซื้อ
โดย
อืมเป็นดินแม่บ่
ดินแม่
บ่
หือ
ดินแม่มันตะกี้พุ่นแล้ว
มันแม่น ดิน
อืม
ดินแต่แต่ แม่ก็ได้แม่ก็เป็นไผ่เขาก็บ่เป็นดินแม่
เออ
เจ้าของเขาเจ้าก็อยู่นี่แหละเพื่อนเขาอยู่นี่
เด้กันไป
เออ เฮือนสีฟ้านะ
นี่หลังสังกะสีขีเขียวนี่สีขาวนี่
เอออันนี้บ่ สีฟ้านี่นะบ่
สีขาวต้นมะขาม
เอออันนั้นบ่สีขาวนะ
โดยโดย
เออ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 พี่น้อง
นั่นกับพี่น้องเพิ่น
เออเออ ปาโตเบิ่งเบิ่งเบิ่ง บ่าวก็ได้เบิ่งอ่ามีเงินบ่เนาะให้อีหล่า ติดถุงติดไข่เนาะอืม เบิ่งพี่น้องเอ้ย อ้าย พอให้บักคำไปซื้อขนมนมเนยกินเนาะเออ ปันกันเด้อ
โดย
เออ ปึ๊บอ่า
เขาก็ให้ได้เอาลูก
บักหำอ่าหำ
เอา ให้ได้
โดย
ใจเด้อ
หาเงิน อ่าเก่งๆใหญ่มาล่ะ
ขอแขนเด้อ
เบิ่ง อีหล่าอีหล่าเอ้าอีหล่าเอ้ยเอ้า
หาม
จ้าถูจ้าเด้อโอเค
แล้ว มือยังแข็งอย่างนี้
เออเนาะมาเรื่อยๆอยู่เคยเห็นอยู่บัดย่านอยู่นี่เนาะ
ย่านคนนะคนอยู่ใน
ขอบใจได้ไหม
ซื้อขนม
ขอบใจ
ป่า
กินเด้อ
บัทิตได้ไหม
คนอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ดอนสิย่าน
ขอบใจบัทิตเด้อ
เอ
คน
อ อยู่ในกรุงในป่าเนาะมัน
โดย
บ่ได้อยู่ในหมู่บ้านพี่น้อง เล็กน้อยก็บ่หันปากหันเว้าแน่ก็มีแต่พยายามหั้นแหละเนาะอืมพยายาม
เอาเข้าห้าหมู่ มันไป
เออ
ไปดินน้ำหมูน้ำพวกเขาก็บ่ไป
เอออยู่นำแม่ติแต่ผู้อ้ายเด้ซะมีหมู่อยู่บ่
มีอยู่ว่า
ผู้อ้ายนะบ่ได้ไปกับเด็กน้อยไปกับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ไปนำคนมีลูกมีเมีย
<laughs> ดีแหละเนาะมันจังบ่พาไปสร้างเรื่อง
โดย
อ่าไปคนมีครอบมีครัวมันจัง อ่ามีหยังก็บอกสอนกัน
เด้อ
มันจังบ่ขี้ดื้อเนาะ
เด้อ
ไปชวนไปเฮ็ดหันให้นี่ไปเพิ่น
อืมอืม อืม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  เอาซันเด้อ
เด้อ
ผู้ใดจังใดก็ขอมุกขอบใจหลายๆอ่าที่ว่าเอาไข่มดแดงต้อนและก็ดีมุกดีใจนำที่ว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่น อ่ามอบอ่าเครื่องของให้เนาะ
เด้อ
อ่าผู้ใดมื้อหน้ามื้อในผู้ใดสิมาเยี่ยมมายาม
เด้อ
อ่าอีกเทื่อเนาะ
โดย
เออเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs> เออเอาโอเคพี่น้องเอ้ยจังใดก็คือว่าเด้อเนาะหาทางบ่จิตเองก็สิได้ ขอตัวจบคลิปเนาะพอพี่น้องสิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านกลับซองได้บัดนี้ก็ได้เนาะเห็นบ่ตะเวนน่ะพี่น้องเอ้ย ตึงเชิงอยู่เนาะ พอแห้งแล้วนี่เนาะพอพี่น้องค่ำ เผื่อเมื่อฮอดก็ค่ำเติบหนึงเนาะ <laughs> เอาโอเคพี่น้องเอ้ยจังไดจังใดเนาะหากราบขอบคุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าเบิดสุขุสุคนอ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะหาปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกประการเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ อ่าทางบ่จิตเองขอลาพี่ อ่าลาน้องไปก่อนขอให้ เอฟ ซี เบิดทุกคู่ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย